โอ้อันนี้มันอันนี้เกินไปแล้ว
ทำนี้ยืด
ทำไงยืดอ๋อต้องยืดอย่างนั้น
แม่
ขาโอ้ของ Remi มีเม็ดเม็ดอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ของพี่ติมอ่ะ ไม่มี
อืม
อืมของพี่ติมไม่มีอืม
อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ทำไมมีมีเม็ดสี่อัน
มีทั้งหมดกี่เม็ด สี่เม็ด
สี่เม็ด
นับเก่งแล้วนี่แต่รวมเลขได้ยังรวมว่ามีทั้งหมดกี่เม็ดคะ
อืม
ห้าเม็ด
นั่นไง
ค่อยๆไปเรื่อยๆลูกเออ
นับหนึ่งสองสามสี่แล้วถามว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ห้า
ค่ะ
พี่จะได้กับแม่
เขาเขาเขาอ่านอ่านอ่าน
เขาชอบห้า
อ่าเขาชอบท่าใช่ไหม
เออห้า
แม่คะลูกไหล
ค่ะ ค่ะ
เย้
ไม่กอด
แล้วอย่างบางทีถามเขา Remi เอาเอาขนมกี่ชิ้นคะหรือว่าอย่างเช่นถามว่าเออหรือถามบางทีแบบสาวยาคูมา
ห้าจิ้น
Remi เอายาคูกี่ขวดคะห้าขวดยาคูก็หยิบมาให้ห้าขวดอ๋อขวดเดียวค่ะอ่ะขวดเดียวพอค่ะ
อ่ะ เราเราเราแค่ไอ้นี่เฉยๆฮะค่ะ
ก็ชอบห้าเลขห้า
อ่ะ
อืมอืมอืม
ไม่เยอะไม่เยอะ
อืมอืมไม่ยอมเลยเนาะอืม
ใส่ไม่ดี
อืมให้
แบ่งไอ้นี่ลูก
นี่จะซื้อมามันจะยังไงอะ
อืมก็แบ่งกันไงพี่ติมเขาก็แบ่งให้คนละครึ่งเล่นแล้วไงลูกของหนูก็ครึ่งนึงทำไร
ของหนูมีเม็ดด้วยนะ
เออของ Remi มีอะไรด้วยล่ะไหนไปไหนแล้วอืม
มีเม็ด นี่บัตรออกไว้
อืมอืม
ใช่
เออ
บ้าเหอะได้แป๊บเดียวแหละแต่รถอ่ะแต่แบบเป็นถ้าพวกรถเนี่ยเล่นได้นานแต่ถ้าพวกอย่างเงี้ยเล่นได้แป๊บแป๊บอืมอ่ะสไปเดอร์แมน
อ๋อแป๊บเดียว
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
อืม
อ๋อปั๊มขาเหรอคะเป็นไร
โอ้ยมือหัว
โอ้โหปวดหัวมือก็หมุนสักขนาดนั้นนะมึนสิคะลูก
อุ้ย
อืมทำยืดๆแบบพี่ติมน่ะนะ
อุ๊ย
อุ้ยแกว่งโดนแม่
อุ๊ยเจ็บไอติม
แกว่งโดนตาแม่แล้วน่ะ
มันมาแบบปึกเอย
ไหน
ยืดได้ไงลูกหนูก็ลองทำสิยืดได้แบบพี่ตีมยืดได้แต่ไม่ต้องแกว่งนะเดี๋ยวโดนหน้าคนอื่นเขานะ
โอเค อุ้ยตรงนี้พี่เต็มนี่นี่
อืม อืม
ไม่ทำ พี่สอน
เรียกอะไรลูกสลาม
จบ จบเลย
อืม
โอ้
อุ๊ย
ย
ตกใจ <laughs> โยนเลอะเสื้อ
นึกว่า
เดี๋ยวไปเลอะเสื้อลูก
เออระวังเสื้อบูบูน้อง
นึกว่าก็ผีหลอก
โอ้ผีหลอก
นึกว่างู
นึกว่าจิ้งจกกับตุ๊กแกเปล่า
นึกว่างู
อ๋อนึกว่างู
อืม
อืม
เออเอเห็นไหมเขียนเอ
นึกว่างูอ่าอ่ามีดึงบ้างอ๋ออ๋ออ๋อปั่นปั่นระวังเลอะเสื้อนะ
เอือ อุ้ยแม่อยู่ไกลมันไม่โดนแม่หรอก
เออแต่มันยืดจะมาโดนแม่นี่เลยค่ะ
แม่เฉย
อืม
กินกินไม่ได้นะอันเนี้ย
ใช่กินไม่ได้ค่ะ
มันคืออะไร
มันเป็นของเล่นน่ะ
ของเล่น
กินได้ที่ไหนล่ะ
วิ่งจับทุกคน
หืม
อุ้ย
วิน่ะอ๋อ
อืม
เลอะผ้าปูที่นอน
อุ้ยแม่ขาพี่จะปั้นเป็น
ค่ะ
แม่
ปั้นเป็นลูกกลมๆเหรอ
แม่ไม่จะใช้เป็นขนม
อ๋อจะทำเป็นขนม
แม่
อ๋อ
ค่ะ
นิ้ว
ไม่เอาเข้าปาก no
โอเค
โอเค
อุ้ย.